ช่วงล่าท้าผี
หนูเห็นอีกแล้วอ่ะ
เห็นทั้งตัวหรือเห็นแค่ครึ่งตัวเห็น
คือเมื่อกี้เห็นทั้งตัวเลยพี่คือแบบไปแบบแวบไปเลยอะค่ะ
เราจะทำภารกิจกันแล้วครับ อ่ะเป่ายิงฉุบกันฮะ
โอเค
อ่ะเบลชนะเบลจะเลือก นอน หรือว่าจะเลือกไม่นอนครับ
นอนก็ได้ค่ะ
อ่ะงั้นเบลลงไปนอนที่ฟูกครับ เดี๋ยวไปจุดธูปปักตรงหัวปักตรงขาพี่เบลนิดนึงครับ
จุดธูปใช่ไหมครับ
เบล โอเคนะ
ค่ะพี่ยังไหวอยู่ค่ะแต่ว่าชาขาไปหมดแล้วอะตอนเนี้ย
นิกรู้สึกไงฮะ
นี่เหมือนแบบมีคน แบบชะโงกหน้ามาดูแล้วก็หลบไปครับ
โอ้ย พี่ป๋องอึดอัดมากเลยอะพี่
นิกมือสั่นมากเลยอะ
ครับขาซ้ายผมยัง หนักๆอะครับ
เอาธูปปักไว้ที่ตรงหัวที่นอนนะฮะแล้วก็ท้ายที่นอนครับ มานั่งใกล้ๆเบลฮะ อ่ะลองคุยกันซิเป็นไงบ้าง
เป็นไง
หนักตัว หายใจไม่ออกอะ นิกเป็นยังไงอะ
เหมือนแบบได้กลิ่นดอกไม้ครับ
เบล
พี่หนูไม่ไหวแล้วหนูหมดแรงอะ <laughs> หนูรู้สึกอึดอัดอะค่ะพี่
ลุกขึ้นครับเบล เดี๋ยวเราจะมาเล่นผีตะเกียบกันครับเรามาเช็คกันสุดท้ายซิว่าอีกหนึ่งพิธีความเชื่อเรื่องของการเชื่อมต่อโลกวิญญาณ นะครับระหว่างโลกของมนุษย์กับโลกของวิญญาณเนี่ย มีจริงหรือเปล่าลองดูทดสอบด้วยการเล่นผีตะเกียบดูตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะเดี๋ยวให้เจนถาม ให้เจนถามนะ
เดี๋ยวคุณเบลพูดตามนะคะ
ค่ะ
ถ้าห้องนี้มีวิญญาณอยู่จริง
ถ้าห้องนี้มีวิญญาณอยู่จริง
ขอให้ตะเกียบนี้จงถ่างออก
ขอให้ตะเกียบนี้จงถ่างออก พี่มันไปเองอ่ะ พี่มันถ่างออกค่ะ
นี่ครับ
พี่
ตะเกียบทางออกอย่างรวดเร็ว แสดงว่าที่นี่มีวิญญาณวนเวียนอยู่จริงนั่นเอง
ตะเกียบข้อกันที่สอนไว้ตะเกียบข้อกัน
พี่มันถ่างออกไปเองเลยอ่ะ
พี่เห็นอยู่ในกล้อง
โอ้ย
คุณถามเขานะคะว่าเพราะดิฉันสัมผัสได้ตอนที่เข้ามาบ้านนี้ว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ค่ะเขามีความทรมานแล้วก็ตาย เหมือนถูกฆ่าค่ะ
ค่ะ
ถามเขานิดนึงว่า คุณถูกฆ่าตายใช่ไหม
วิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนี้คุณถูกฆ่าตายใช่ไหมคะ
ถ้าถูกฆ่าตายขอให้หุบเข้าค่ะ
ถ้าถูกฆ่าตายขอให้หุบเข้าค่ะ พี่มันหุบเข้าอ่ะ
ตะเกียบหุบเข้านั่นแปลว่าดวงวิญญาณหญิงสาวเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมครับ
พี่มันหุบเข้าอ่ะมันหุบเข้าจริงๆค่ะ
ตื่นเต้นน่าตกใจมากนี่ชอบ
มันไปเองอ่ะพี่
อ่ะนิกถามบ้างนะ
ครับ
ว่าวิญญาณที่เราพูดถึงอยู่เนี้ย นะครับอยู่ ตรงไหนระหว่างนิกกับ เบล
เป็นคำถามที่ไม่เกรงใจคนเล่นเลยนะครับคุณป๋อง ทั้งคู่น่าจะขนลุกไปกับคำตอบแน่นอน
วิญญาณที่พูดถึงอยู่นี้ อยู่ตรงไหนระหว่างนี้กับเบล
ถ้าอยู่ตรงนิกให้หุบเข้าถ้าอยู่ตรงเบลให้กางออก
ถ้าอยู่ตรงนี้ให้หุบเข้าถ้าอยู่ตรงเบลให้กางออก
โอ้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 พี่มันหุบเข้าอ่ะ
นิก เขาอยู่ตรงเองอ่ะ นิกถามใหม่นะคำถามเดิมครับ
โอเคค่ะ
วิญญาณที่พูดถึงอยู่นี้ อยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงเบล ถ้าอยู่ตรงเบล ให้หุบเข้าถ้าอยู่ตรงนี้ให้กางออก
พี่มันกลางออกอ่ะ
กางออกเว้ย
ผลออกมาตรงกันทั้งสองครั้งแสดงว่าวิญญาณหญิงสาวอยู่ข้างๆคุณนิกครับ
โอ้โห
ตรงกันสองที อยากลองอีกทีไหม
วิญญาณที่อยู่ที่นี่ ถ้าอยู่ตรงนิก ให้หุบเข้าถ้าอยู่ตรงเบลให้กางออกค่ะ พี่มันหุบเข้าอ่ะ
หมายถึงว่าอยู่ตรงไหน
ถ้าหุบเข้าอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้3 ครั้งติดและแฮตทริก
3 ครั้งแล้วอ่ะพี่หนูก็รู้สึกเหมือนกันหนูขนลุกตลอดเลยหนูรู้สึกแปลกๆอ่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าดวงวิญญาณยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเธออยู่ข้างๆคุณนิกครับ
ถ้านี้กับเบลยังสงสัยอยู่เชิญครับ
อยากทราบว่าวิญญาณที่อยู่ที่นี่ที่ถูกฆ่าตายหรือว่าโดนฆาตกรรมเนี่ย โดน บีบคอหรือว่าฆ่ารัดคอใช่หรือไม่ถ้าเกิดใช่ ให้หุบเข้าถ้าไม่ใช่ให้กางออกค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ หุบเข้าอ่ะ โอ้ย พี่ได้ยินเสียงอ่ะ
เบลครับ เสียงอะไรฮะ
เสียงดังแบบดังมาเลยตอนที่หนูถามเมื่อกี้นี้แล้วพอ ตะเกียบหุบเข้าปุ๊บมันดังปึ้งเลยอ่ะพี่
ทำไมเบลถึงเลือกถามคำถามนี้ครับ
เพราะเบลมีความเบลแค่อยากรู้เฉยๆว่าเขาถูกฆาตกรรมด้วยวิธีนี้หรือเปล่าแบบโดนบีบคออะไรอย่างเงี้ยพี่
ทำไมถึงคิดว่าเป็นวิธีการโดนฆ่ารัดคอทำไมมันมีความคิดนี้ขึ้นมาครับ
ไม่รู้ค่ะอยู่ดีๆมันก็วูบเข้ามาในหัวอะค่ะพี่
วูบขึ้นมาเหรอฮะ
ใช่หนูรู้สึกว่าแบบเขาจะโดนฆาตกรรมอย่างนั้นนะพี่
ลักษณะเหมือนกับถูกรัดคอแบบนั้น
เหมือนโดนบีบคอตายอะค่ะ
จากข้อมูลที่ทางทีมงานสืบทราบมาหญิงสาวถูกบีบคอก่อนที่จะลงมือข่มขืนครับซึ่งเป็นเรื่องจริงตามที่คุณเบลสัมผัสได้ครับ
อยากทราบว่าวิญญาณที่อยู่ที่นี่จะตามเบลกับนิกกลับไปหรือเปล่าถ้า กลับไปให้หุบเข้าถ้าไม่ ให้กางออกค่ะ
กลางออกครับ
พี่มันออกเองเลยอะค่ะ
ไม่ตามไม่ตามเร็วเคาะตะเกียบแล้วลงมาเร็ว ไม่ตามไม่ตาม
ในที่สุดทั้งคู่ก็สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จครับคุณผู้ชมขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สมใจอยากไง
โหสุดยอดโอ้โหมันเป็นแบบมันความรู้สึกมันสุดๆอะ ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วพี่ให้หนูไปร้องเพลงให้เขาฟังอะ
การสัมผัสของเรานี่ครบไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเห็นได้กลิ่นสัมผัสได้ครบทุกอย่างไหม
ใช่ ถือว่าครบนะคะในความ
ไม่ครบครับ
ครบถือว่าครบคือทั้งรู้สึกแล้วก็คือเห็นคือเข้าไปตอนแรกกับเบลเห็น
เรียกว่า รูปรสกลิ่นเสียง
ใช่
ครบหมดเลยเจ๊ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างกรณีอย่างบ้านที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่อ่ะจะแบบว่ามาเองหรือว่าอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้ทำไงดีฮะถ้าเราอยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเนี่ยมีวิธีการยังไงครับ
คือมันเป็นดวงจิตดวงสุดท้ายค่ะก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขานึกถึงอะไรก็จะไปอยู่ตรงที่ตรงนั้นนะคะ
อืม ครับ อืม
ถ้านึกถึงห่วงพ่อห่วงแม่ก็ไปหาพ่อแม่ห่วงลูกห่วงหลานก็ไปห่วงสมบัติก็ไปเฝ้าสมบัติ
ครับ อืม
อย่างนี้สิ่งที่เราจะทำให้เขาได้ก็คืออาจจะอุทิศส่วนกุศล
ครับ
นะอาจจะใส่บาตรหรือถวายสังฆทานให้และอุทิศให้กับสัมภเวสี
อืม
นะคะที่มีญาติและไม่มีญาติ
อือฮึ อืม
ก็จะช่วยให้ดวงวิญญาณเขาได้กระแสบุญจากเราเขาเรียกละอองบุญนะคะแต่ถามว่าเมื่อเราให้เขาแล้วเนี่ยถามว่าเขาไปเกิดได้ไหมเขาก็ยังอยู่ที่ตรงนั้นเพราะเขายังมีสัญญากรรมต้องได้รับกรรมอยู่จนกว่าจะหมดอายุไขของดวงชะตา
ครับ อืม อืม อืมนะครับอย่างน้อยวันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์นะเจนนะว่า
ใช่
สิ่งต่างๆที่เรื่องของวิญญาณสัมภเวสีมีจริง
มีอยู่จริงมีจริงค่ะ
นะครับเอาละครับวันนี้เด็กๆเก่งมากฮะเอาละครับทางนั้นวันนี้เราก็ขอบคุณทุกคนเลยนะขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับแล้วก็เจอกันในโอกาสหน้าในส่วนของล่าท้าผีนะครับเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นผมมาหรือว่าจะเป็นน้องตั๊กมานะฮะติดตามกันแล้วกันนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เครื่องเสียงติดรถยนต์ Boswick ข้าวโพดอบกรอบตราทวิสโก